สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาทำกับข้าวกินกันดีกว่านะคะ วันนี้ Sasi จะทำหมูสามชั้นผัดพริกแกงค่ะ ก็มีหมูสามชั้นแล้วก็ถั่วฝักยาว แล้วก็พริกชี้ฟ้าสีแดงนะคะ ที่เห็นถุงนี้ถุงอันนี้นะคะ ก็คือน้ำพริกแกงเผ็ดค่ะ น้ำพริกแกงเผ็ดอันนี้บอกให้เลยนะคะว่าเผ็ดมากๆเลย ซื้อมาจากเมืองไทยนะคะ แล้วอันนี้ก็คือพริกชี้ฟ้านะคะ พริกอันนี้ก็คือเผ็ดค่ะ แล้วก็มีแครอทนิดนึง เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะคะว่าเราจะทำกันยังไงแล้วน่ารับประทานขนาดไหนนะคะ ช่วงนี้นะคะอากาศน่ะหนาวนะคะ แต่ว่าทางป่าที่ Sasi อยู่นะคะ มันมีเห็ดนางรม แล้วก็มีเห็ดหูหนูเยลลี่นะคะ ออกด้วย แต่ทีนี้ Sasi ไม่กล้าไปเก็บคนเดียวนะคะ เพราะว่าเมื่อวันก่อนที่ไปเก็บเห็ดล่าสุดน่ะ ได้ยินเสียงเหมือนกับว่าคนร้องไห้หรือว่าคนร้องไปทำเพลงอะค่ะ Sasi ได้ยิน ทีแรกได้ยินคนเดียว แล้วทีนี้ตอนหลังแฟนก็ได้ยินด้วย ก็เลยรีบเดินออกจากป่ากันนะคะ ทีนี้มันมีเห็ดอยู่ค่ะ Sasi ไม่กล้ากลับไปเก็บคนเดียว เพราะว่าแฟนอากาศหนาวเขาก็เลยขี้เกียจออกไปอะค่ะ น่าเสียดายค่ะ ตอนนี้ก็เลยมาทำกับข้าว อยู่บ้านก็ทำกับข้าวกินกันนะคะ แล้วก็ทำวิดีโอกับข้าวหรือว่า ไปเที่ยวตามห้าง เดี๋ยว Sasi จะถ่ายให้ดูนะคะ